สบายดี LT Vision เมืองเฟือง อัญมณีแห่งสปป.ลาว ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทร์ได้มีการค้นพบถ้ำแห่งใหม่ครับ โดยทีมงานสำรวจได้พบความงดงามที่แปลกตาไปจากหลายๆถ้ำในทั่วโลกที่ยังไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน และสถานที่แห่งนี้ครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะระบุพิกัดได้ชัดเจนนะครับว่าอยู่ช่วงไหน เพราะยังอยู่ในระหว่างการสำรวจและเข้าถึงได้ยาก การเดินทางก็ลำบากครับ ซึ่งหากมีการสำรวจทั่วถึงและพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ในอนาคต ก็อาจจะเปิดเผยให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมครับ และก็มีภาพที่น่าประทับใจหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพที่เห็นก็คือในภาพมองเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือหินงอกหินย้อยที่มีลักษณะเหมือนเกล็ดน้ำแข็งที่แปลกตาไปเลยนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นแห่งเดียวในโลกนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้ายังไงสำหรับถ้ำที่เมืองเฟืองแห่งนี้ LT Vision จะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้ง แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า
Vision ฝากกดติดตาม
สบายด
กีดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ